วันนี้เรามาดูรูปถ่ายของ realme C สาม นะฮะเพราะว่ารุ่นนี้มันมีสามกล้องสามารถถ่าย Macro เป็น super macro สี่เซนถ่ายวิดีโอมีกันสั่นแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ จอ หกจุดห้า นิ้ว แล้วก็สแกนนิ้วได้ แล้วก็ใช้ชิปประมวลผล Helio จี เจ็ดสิบ รองรับ Triple Slot นะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ดีทั้งเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็การเล่นเกมนะครับ มาดูภาพถ่ายกันดีกว่าครับ อันนี้นะครับก็คือรุ่นนี้รองรับการใช้งานที่ ถ่าย Macro ใกล้สุดสี่เซนนะครับ อันนี้ถ่ายตรงแขนเรานะครับก็สังเกตเส้น ขนนะครับ นี่ อันนี้คือเส้นขนที่แขน นะฮะ นี่เลยนี่ชัดเจนเลยนะฮะ นี่ถ่าย Macro ได้ดีนะครับ อันนี้ถ่ายอาหารทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายใน ภาพที่มีแสง หลายรูปแบบนะครับ อันนี้เอามาใช้ถ่ายวิดีโอ แล้วก็เอามาใช้ถ่าย รีวิวได้ด้วยนะครับ อันนี้ถ่ายรีวิว ตัวตั้งมือถือนะฮะ นี่ ก็สวยดีนะครับ ดูที่การโฟกัสนะครับ โฟกัสที่ฐานอย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้หน้าชัดหลังเบลอดี นะฮะ นี่ อันนี้เห็นไหม การโฟกัสทำได้ดี นะครับ อันนี้เห็นไหม ดูการโฟกัสนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ นะฮะ อ่า เห็นไหม นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ อันนี้นะฮะ นี่ อันนี้ก็คือถ่ายเป็นรีวิวได้เลยนะครับ ถือว่าทำงานใช้งานได้ดีนะครับ ในการเป็นกล้องถ่ายรูปนะฮะ นี่ นี่ถ่ายอาหารนะฮะ อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถ่ายทั่วไปใช้งานได้ดี นี่เห็นไหม มันจะดูเหมือนแตกๆนิดนึงอ่ะนะครับ นี่ครับ ถ่ายอาหารนะฮะ ดูแสงดูอะไรนะ ก็สีก็น่ากินดีนะครับ นี่ Macro มีประโยชน์ยังไงนะครับ Macro มาช่วยเรื่องตรงนี้เห็นไหมเวลาเราจะถ่ายฐานกระดุมเล็กๆเงี้ย แล้วเราจะเอาไปซื้ออย่างเงี้ย ก็ถ่ายรูปไว้เราเอาไปซื้อนะครับ แอล อาร์ สี่สี่ อย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ อันนี้ซื้อมาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แอล อาร์ สี่สี่ นี่ก็ถ่าย Macro ให้ดู นี่เป็นงี้ครับ เห็นไหมเห็นชัดเจนเลย เห็นไหม นี่ อันนี้จะเป็นการ อ่า capture หน้าจอนะครับ จะ
ไม่เห็นมีผีเลย
นี่ให้ดู
เฮ้ยนี่เหรอ โดนแล้วโดนผี
นี่เกมวันนี้เล่นเกมสนุกดี นะฮะ อ่ะ นี่ อันนี้เป็น
อันนี้เราจะรีวิวนะคะ อันนี้เป็นพาสยา ซึ่งได้มาเลย อันนี้คือผ้าด้านในค่ะ เป็นผ้าชั้นเดียว ผ้าผ้าแบบเปียกได้ ด้านนี้ก็ตามสไตล์พาสยา ผ
อ่ะ ต่อหมดละนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ เป็น ตัวอย่างภาพถ่ายของ realme C สาม นะฮะ จุดเด่นเขาก็คือถ่ายวิดีโอมีกันสั่นนะครับ แล้วก็ ถ่าย Macro ใกล้จุดสี่เซนนะครับ เขาบอกว่า ฟีเจอร์ของเขาคือ สามกล้องหลัง สามเลนส์นะครับ เอ ไอ นะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ โอเค สวัสดีครับ